สวัสดีครับมาชมเฉลิมชัยไลฟ์สดนะครับในช่วงเช้า วันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้มานั่งไลฟ์สดเพราะว่ามีคุณครูใน สมาชิก สื่อเรียนรู้ครู สี่จุดศูนย์ นะครับสอบถามเข้ามาว่าสน.เฉลิมชัยทำ E book อย่างไรนะครับในสื่อ อ่านรู้เรื่องของชั้นป หนึ่ง นะครับที่ผมส่งไปให้อยากจะทำเป็นบ้างนะครับ ในการทำ E book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นั้นไม่ยากนะครับอย่างที่ผมทำนั้นผมทำบนโปรแกรมที่ผมมีอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วผมก็อัปโหลดขึ้น ไว้ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากสำหรับคุณครูนะครับเพราะว่าไม่มีเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไม่มีโปรแกรมด้วยนะครับ ทีนี้ที่อยากจะแนะนำก็คือใน เว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเขามีให้บริการครบวงจรเลยนะครับเพียงแต่คุณครูสร้างงานใน PowerPoint นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคอนเซปต์นะครับ ในงานที่คุณครูทำนะครับอยากจะให้ทำบน PowerPoint ซึ่งจะออกแบบง่ายนะครับสร้างเนื้อหา ขึ้นใน PowerPoint นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อความหรือรูปภาพก็สามารถเอามาใส่ใน PowerPoint ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับสร้างงานใน PowerPoint แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแบบ เอ สี่ นะครับอย่างนี้ที่เห็นนี่คือแบบแนวนอนนะครับ การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับไปที่ออกแบบ และไปที่ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับตัวนี้ แล้วมาเลือกนะครับซึ่งตอนนี้หน้ากระดาษของผมเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า แนวนอนนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับเพราะหนังสือส่วนมากก็จะเป็นแบบแนวตั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็น เอ สี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็แนวตั้งนะฮะถ้าลักษณะนี้ จะเป็น แบบแนวตั้ง เอ สี่ สามารถ นำไปทำเป็น E book ได้นะครับแนะนำให้คุณครูเพิ่มเฟรมไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่า เนี่ยเพิ่มเฟรมไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะฮะ จากนั้นให้เซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก่อนขึ้นเว็บไซต์ที่ชื่อว่า anyflip dot com นะครับ เอาละได้คอนเซปต์แล้วนะครับว่าการทำงาน บน PowerPoint นั้นทำอย่างไรนะครับจะต้องเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็นแบบ เอ สี่ นะครับ ทีนี้พาไปดูนะครับ ไปดูว่าเว็บไซต์ AnyFlip เนี่ย จะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ แน่นอนนะครับต้องสมัครเข้าไปใช้งานก่อนนะครับการสมัครเข้าไปใช้งานก็ไม่ยากนะครับเพียงคุณครูกรอกอีเมลแล้วก็ตั้งค่า password เองนะครับ ค่า password หรือรหัสผ่านนั้นที่คุณครูตั้งก็ขอให้มีจำนวนหกตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็มันก็จะส่ง รหัสเป็นตัวเลขหกตัวให้คุณครูตอบรับนะครับมันจะส่งไปที่อีเมลของคุณครูนะครับเพื่อยืนยันว่านี่เป็นอีเมลของคุณครูจริงๆนะครับ มันจะส่งเลขไปหกตัวคุณครูก็เอาตัวเลขนั้นแหละมากรอกใน AnyFlip นะครับมีหกช่องกรอกเสร็จคุณครูก็สามารถที่เข้าไปทำ อีบุ๊กได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า ตัว AnyFlip เป็นยังไงนะครับหน้าตาของ AnyFlip เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือที่อยู่ของ AnyFlip นะครับ anyflip dot com ชื่อสั้นดีนะครับ ด้านขวานะครับตรงนี้ถ้ายังไม่สมัครนะครับมันก็จะไม่ได้ล็อกอินเข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้าสมัครแล้วเราก็ล็อกอินได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ล็อกอินเข้ามานะฮะ ไปสร้างงานได้นะครับเช่น ไปดูนะครับว่างานเราอยู่ตรงไหนนะครับถ้าเคยทำแล้วนะครับอันนี้ก็คือหน้างานหรือหน้าโฮมเพจของเรานะครับเราก็จะได้โฮมเพจนะฮะ คุณครูสามารถสร้างโฟลเดอร์นะครับเพื่อเก็บงานนะครับก็ไป ที่ My Flip แล้วก็แตะที่เครื่องหมายบวกนะฮะ อันนี้พาท่องก่อนนะฮะ แตะเครื่องหมายบวกนะครับก็ไปสร้างงานในนี้นะครับ สามารถตั้งชื่องานนะครับตั้งชื่องานนะฮะประมาณนี้ผม cancel ก่อนนะครับอันนี้พาชม แล้วก็ถอยมาที่โฮมเพจก่อนนะครับ อีบุ๊กของเรานะครับสามารถ เอาไปแสดงในเว็บไซต์ต่างๆได้เพราะมันจะให้โค้ดนะครับคือรหัสตอนนี้ผมยังไม่ทำนะฮะก็เลยยังไม่มีนะครับ สำหรับท่านที่เก่งเรื่องของการ ใช้ ภาษา เอช ที เอ็ม แอล นะครับก็สามารถที่จะเอาโค้ดของ อีบุ๊ก เนี่ยไปฝังไว้ในเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว คุณครูลองสมัครเข้าไปใช้งานดูนะครับ สมัครเข้าไปใช้งานดูนะครับ แล้วก็ คลิปหน้านะครับผมก็จะแนะนำนะครับการเข้าไปใช้งานใน AnyFlip แบบ เจาะลึกจริงๆนะฮะเจาะลึกจริงๆสำหรับ วันนี้ก็จะพบกันแล้วก็คุยกันเพียง สั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับพอได้คอนเซปต์นะครับว่าการทำงานบน PowerPoint เพื่อที่จะสร้างงานเป็น e-book นั้นทำอย่างไร แล้วก็ไปใช้บริการของ AnyFlip อย่างไรนะครับ แน่นอนนะครับต้องไปสมัครเข้าไปใช้งานนะครับอขอเพียงมีอีเมลนะครับ แล้วก็ กรอกรหัสผ่านซึ่งเราตั้งรหัสเองนะครับ ขั้นตอนสรุปแล้วก็มีสร้างงานใน PowerPoint บันทึกเป็น พี ดี เอฟ แบบ เอ สี่ แล้วก็อัพขึ้น anyflip ดอท คอม นะครับ ซึ่งเดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าการใช้งานใน AnyFlip ทำอย่างไรจะสาธิตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พบกันเพียงสั้นๆนะครับในเช้าวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ขอให้ทุกท่าน รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้านะครับคุณครูเองก็คงจะต้องขนขวายหาสื่อออนไลน์เพื่อจะสื่อสารให้เด็กของคุณครูได้เรียนรู้อยู่ที่บ้านนะครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามเข้ามาอยากจะทำอะไรได้อยากจะทำอะไรเป็นนะครับถ้าสน.เฉลิมชัยมีกำลังที่จะบอกได้นะครับก็จะ บอกไปนะครับยินดีที่จะแนะนำนะครับด้วยความยินดีไม่ต้องเกรงใจนะครับทักมาตอนไหนก็ได้นะครับ สำหรับเช้านี้จากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ